รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน
จังหวัดศรีสะเกษมีเนื้อที่ทั้งหมด แปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าล้านห้าแสนไร่เศษ ห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร จำนวนอำเภอ ยี่สิบสอง อำเภอ สองร้อยสอง ตำบล สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน เทศบาลตำบล สิบแปด แห่ง เทศบาลเมือง สอง แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่ง ประชากร หนึ่งจุดสี่ ล้านคนเศษ บุคลากรพัฒนาชุมชน โดยการนำของนายเทิดศักดิ์โสดาทิพย์ พัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เป็นชาย เจ็ดสิบสอง คน หญิง แปดสิบหก คน ร้อยละของจำนวนพัฒนากรต่อจำนวนตำบลคิดเป็น ห้าสิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษ มีภารกิจในการทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และสภาพของหมู่บ้าน ตำบล ได้รับการยกระดับให้ดีขึ้นโดยประชาชนเอง เป็นการส่งเสริมการพัฒนาโดยประชาชน ตามเจตนารมณ์ของกระทรวงมหาดไทย และรัฐบาลที่สำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง ประชาชนชาวไทยมีระดับการครองชีพสูงขึ้น สอง ทัศนคติของประชาชน เปลี่ยนจากขอความช่วยเหลือจากรัฐ มาเป็นร่วมมือกันช่วยเหลือตนเอง สาม ประชาชนรู้จักสิทธิและหน้าที่ และสามารถปกครองตนเองได้ตามวิถีทางระบอบประชาธิปไตย ผลการดำเนินงาน กิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สอง โครงการ สาม ผลผลิต สามสิบหก กิจกรรม ดำเนินการแล้ว ยี่สิบห้า กิจกรรม คงเหลือ สิบเอ็ด กิจกรรม ซึ่งจะดำเนินการในไตรมาสที่ สาม และ สี่ ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ หกจุดสาม ล้านบาทเศษ เบิกจ่ายไปแล้ว สามจุดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดห้าหก ผลการลงทะเบียนและคัดสรรผลิตภัณฑ์ OTOP ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้ประกอบการที่มาลงทะเบียน OTOP จำนวน หกร้อยสามสิบเอ็ด กลุ่ม รวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ และมีผลิตภัณฑ์ที่ส่งคัดสรรจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดสรรระดับ ห้า ดาว จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ สี่ ดาว จำนวน หกสิบ ผลิตภัณฑ์ สาม ดาว จำนวน เก้าสิบหก ผลิตภัณฑ์ สอง ดาว จำนวน แปดสิบแปด ผลิตภัณฑ์ และ หนึ่ง ดาว จำนวน หก ผลิตภัณฑ์ การแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า จำนวน สิบสอง ครั้ง ยอดจำหน่าย หกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เป้าหมายการจำหน่าย หน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาผลิตภัณฑ์จำนวน หกแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ผลการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป้าหมาย สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน อยู่ระหว่างการประมวลผล ซึ่งคาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีครัวเรือนยากจนเป้าหมาย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ครัวเรือนยากจนได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน มีรายได้ผ่านเกณฑ์จปฐแล้ว จำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดห้า ผลการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สองร้อยสอง หมู่บ้าน และได้รับการสนับสนุนกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สาม หมู่บ้าน ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน จำนวน สองร้อยสอง หมู่บ้าน ขับเคลื่อนแผนชุมชน จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน และผลการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ กลุ่ม ผลพวงแห่งการพัฒนาได้บังเกิดผลให้เห็นเด่นชัดเป็นรูปธรรม ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพที่มีมูลค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบท ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน ด้วยกระบวนการแผนชุมชน และพัฒนาศักยภาพผู้นำเป็นต้น จากผลงานในอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า เราคือเบอร์หนึ่งของหน่วยงานด้านการพัฒนาชุมชนในทุกระดับ จนรัฐบาลให้ความไว้วางใจ มอบหมายงานให้รับผิดชอบ และดำเนินการตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็น กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ การแก้ไขปัญหาความยากจน และโครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาบนถนนหมายเลข หกสิบเจ็ด นอกจากนั้น กรมการพัฒนาชุมชนยังต้องรับผิดชอบดูแลกลุ่ม องค์กรชุมชนต่างๆมากมาย อาทิ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คณะกรรมการพัฒนาสตรี และศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน เป็นต้น พวกเราชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชีวิต โดยการนำของนายเทิดศักดิ์โสดาทิพย์พัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมมือกันอย่างมั่นคงและมุ่งมั่น ขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในเขตพื้นที่ ยี่สิบสอง อำเภอ ด้วยการให้การศึกษาชุมชน และพัฒนากระบวนการเรียนรู้แก่กลุ่ม องค์กรชุมชน เครือข่ายชุมชน และประชาชน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมการบริหารจัดการชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยประสบการณ์การทำงานอันยาวนานของกรมการพัฒนาชุมชน และจากการสร้างสรรค์ผลงานในการพัฒนาชนบทอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงก้าวต่อไปสู่ปีที่ สี่สิบแปด ด้วยคุณภาพเฉกเช่นเดิม ไม่ว่าจะอยู่ในกระแสการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม พวกเราจะช่วยกันปกป้องและรักษากระท่อมหลังนี้ให้คงอยู่ และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตลอดไป สมดังนโยบาย จริงจัง จริงใจ ถูกต้อง กว้างไกล ทันใจประชาชน
ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ถ้าทุกคนไม่บ่นเลย